โอเค มา วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันสงกรานต์นะครับ แต่ว่า เทศกาลสงกรานต์ปีนี้ ไม่มีเพราะว่า โรคไวรัส โคโรนา โควิด สิบเก้า มันระบาด ก็เลย ทาง รัฐบาลเขาก็เลยสั่งงดการจัดงาน สงกรานต์ทั่วประเทศ ก็อยู่บ้านนะครับ หยุดหยุดเขาเรียกอะไรหยุดเชื้อเพื่อชาติ โลกมันจะได้หยุดการระบาด ได้กลับมาใช้ชีวิต ปกติสักที วันนี้กินข้าวเช้ากันเด้อ มี อันนี้หมูแดดเดียว หมูแดดเดียว แล้วก็เอ่อนี่ อุ้ย อันนี้ยำ ยำอืม ยำกุนเชียง แล้วก็เหลือ ปลาร้าบอง จากบุรีรัมย์ก็ทูน่าทูน่าอะไรวะทูน่าทูน่าปู กินกับพวกเนี่ยผักสด <coughs> มากินข้าวเด้อ เดี๋ยวลองกิน หมูแดดเดียวกันหมูแดดเดียวนี่ สูตรพิเศษเลยเด้อ สูตรหมัก การหมักการตากการทอด เนี่ยมีมีมีขั้นตอนหมดเลยแล้วมันจะทำให้หมูนี่เนี่ยครับ หมูมันจะกรอบ กรอบนอกแต่ว่ามันไม่แข็งนะมันนุ่มข้างใน อืม อร่อย เดี๋ยว โควิดยุทธบาลอะไรจะจะทำให้กิน นี่ก็ อยู่บ้าน งานก็จะหยุด อาทิตย์ละสามวันทำงานสี่วัน อาทิตย์หน้าทำงานสามวัน ช่วงนี้มันมันไม่มีงาน มันไม่มีงาน ทางบริษัทเขาก็ ไม่รู้จะทำไงเนาะเขาก็หยุด หยุดเขาเรียกว่าเพิ่มวันหยุดให้ แต่ก็แลกมาด้วยเงินเงินเดือนโดนตัดไปด้วย นี่ยำกุนเชียง อืมเขาท่า ความเปรี้ยวความเผ็ด มันตัดกับกุนเชียงคือมีความหวาน เข้ากันมาก ลองไปทำกินดูแล้ว นะยำกุนเชียง ผักมันมีอะไรเนี่ย ผัก พื้นฐาน มีมะเขือ หัว แช่ตู้เย็นนะนี่ แตง ก็เดี๋ยว เราจะลองไอ้ทูน่าฟูสักหน่อย ทูน่าฟูไม่เคยกินเลยเนี่ยครั้งแรก มันแห้งดีนะดูแล้วมันจะแห้งเดี๋ยวไว้คลุกเข่ามันคือจะม้ออยู่ ครับมันไม่น่าจะเผ็ดเติม ลูกโดดสักนิด ลองดูลองดู อืม มันก็มันๆกรอบๆเหมือนปลากรอบนะ อืม โอเคโอเค โอเคใช้ได้ เนาะ มาถึงพระเอกของเรา ปลาร้าบองครับผม ปลาร้าบอง นี่มันต้องเติมความเผ็ดไปลูกโดดพริกขี้หนูพริกหนูสวน เม็ดน้อยๆเผ็ดจริงๆ เพราะว่าว่าว่า นะ อืม นี่เด้อ ถ้าใครอยาก รู้ว่าวิธีการทำยังไง ก็ เรียกร้องเข้ามาเด้อเดี๋ยวจะทำลงคลิปให้ดู หมูเด็ดเดียว อืม มันมีมันไม่แข็ง ไม่แข็งไม่กระด้าง อันนี้ใช่ส่วนที่เป็นสันคอนะส่วนนี้ส่วนสันคอมันจะมีติดมันด้วย ติดมันพอนิดนิด กินก็ข้าวร้อนๆอุ้ยเข้ากันนี่แต่ ข้าวเหนียวก็ดี อืมอืมครับ มา อ่ะ ตำกุนเชียง อืมเขาชอบเลย ไงเนาะ กลับบ้าน โคราช ก็จะมีใครได้กลับบ้านหรอเนาะ ไม่แต่ต้นว่าจะได้ครับ อืม ครับครับ อันนี้ก็ร้อนร้อน อยู่บ้าน ค่าไฟเดือนที่แล้วสองพัน มันขึ้นมา จากปกติจ่าย เดือนละพันหกพันเจ็ด เดือนที่แล้ว มีคนอยู่บ้านเนาะ พัดลมเปิดมันว่า ขึ้นไปสองพัน ไอ้เงินประกันมิเตอร์แม่มันก็ยังไม่ได้ เขาได้กันเมื่อไหร่ ลงแต่คนเข้าคนเอง <laughs> เรามันชื่อมันไม่ตรงเลยไง ตอนนั้นใช้ชื่อเก่าอยู่ ชื่อมันไม่ตรงกับบัญชีที่โอนเขาเลยเช็คนานหน่อยมันตรวจสอบไปเนี่ยระบบบอกว่า อยู่ในระหว่างขั้นตอนการโอนว่ะ ขั้นตอนการโอนอะไรต้องสี่ห้าวันเลยฮะ อืมอร่อยจริงๆเด่น ไม่พูดเด่นเด้อ อืม อร่อย อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรหรอก หาแต่เรื่องกิน แต่ก็กินวันหนึ่งก็ วันละสองมื้อเลย ได้ไม่ได้ใช้พลังงานเนาะกินแค่นั้นพอละ อืม อร่อย ลูกโดดอะ ลูกพริกมันเม็ดนิดเดียวจริงๆ อ่ะ สองเม็ดไปเลย พริกสะใจดี อืม กุนเชียง เก้าโมงเช้า วันปีใหม่ไทย เงียบระงึด <laughs> ทำมุงทำมุงวัดเขามีไปทำกันไหม มาถึงเมื่อไหร่ อืมอร่อย อืม ไปละ สวัสดีปีใหม่ไทย สงกรานต์เด้อ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ขอให้มีความสุขเจริญ โรคภัยอย่าให้มีแคล้วคลาดจาก โรคระบาดแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุอะไรต่างๆ เงินทองไหลมาเทมา สาธุ